สอง สาม สี่ ห้า เริ่มต้นเดือนใหม่นะครับนี่ ก็เจอของใหม่ๆ นะครับ ทุเรียนใหม่ๆ เอาทีมงานไปไสครับ เอามา <laughs> เพิ่นไปบิณฑบาต ทีมงานแกะทุเรียนนะครับ ได้เจ้าของสวนนี่นะครับ พระอาจารย์มหาอภิชาตินะครับนี่ โอ้ย มันสิแล้วบ่เนาะ ผู้เดียวแกะนี่เนาะ เด้อนะครับ อาจารย์จรูนเนาะ ผู้หนึ่งเนาะ ใส่นะครับ เห็นแต่จีวรนะครับ <laughs> พระอาจารย์มหาจรูนนะครับ แกะอยู่ด้านในนี่นะครับนี่ โอ้ย นะครับ แม่ชีให้ข้อมูลว่ามันสุกไม่พร้อมกันนะครับนี่ มันสุกไม่พร้อมกันก็เลยแกะเป็นบางครั้งบางคราวนะครับ คุณแม่สำนะครับ จ้ำอ้าวมาแต่บ้านพลแพงนู่นนะครับ กับคุณแม่จอยนะครับ 3 กิโลเมตรนะครับ มาช่วยงานที่โรงครัวนี่นะครับ เด้อนะครับ แผนกของหวานนี่จะมีแต่คนผอมๆ นะครับ <laughs> บักม่วงงาช้างบ่ หรือม่วงหยังหื้อนี่หื้อ นะครับ อย่าถามชื่อเลยนะครับ ถามแต่ว่าอร่อยก็พอนะครับนี่ มหาชนกเนาะ
ชื่อเพิ่นออกม่วนไปหาตั้งชื่อ
โอ้ย ก็บ่จักแล้วเนาะ นะครับ เป็นพระฉันอย่างเดียวนะครับ เป็นหยังคือเอามดมานำอยู่นี่
โอ้ย บอกชาวสวนเขาเจ้าแน่
เป็นหยัง
มดมันมาอยู่กับเฮานี่ล่ะมั้ง
เดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง ของดีมักมีเจ้าของเด้อ
มันมาอยู่กับเฮานี่ล่ะ
แม่น ของดีมักมีเจ้าของเฝ้า
ใช่
มดเฝ้าบักมังคุด
เขาเอิ้นต้นไม้ใหญ่
ปลอด นั่นนะ นะครับ มีคารมคมหอกด้วยนะครับนี่
ต้นไม้ใหญ่มักสิมีผีตัว
นั่น ห้ามเว้าต่อเด้อบาดเด้อ
แม่น
<laughs> เว้าส่ำนี้ล่ะ เด้อนะครับนี่ เลี้ยงพระเลี้ยงเณร 100 กว่ารูปนะครับ พระ 100 ต้นๆ เณรสามเณรสามรูปนะครับ ส่วนไม่ <laughs> อย่าไปว่าเด็กน้อย เด็กน้อยก็ส่ำนี้แหละเด็กน้อยเนาะ
อันมาฉันข้าวเพลน่ะก็ได้เว้าให้คุณ พัดลมก็บ่ติดยังอยู่ไป
โอ้ย
เฮ็ดนะลูก เฮ็ดนะ ถ้าละมือแม่
อันมันเป็นจังซี่เด้อ ซุมื้อเด้อ ลูกเต้าเด้อ เห็นหลานอยู่บ้านว่าเวลาอันอยากกินหยังจังซี่นะ อันหนูอยากอันนั้นนี่ พ่อแม่นี่ฟ้าวไปเฮ็ดแนวกินให้ได้กินได้ดีใจคัก คันลูกอยากกินหยังนะ โอ้ย เอา บ่แม่นธรรมดาเด้ลูกเต้านี่เว้ย เป็นนายของชีวิตเด้อ
เถียงกันกับอาจารย์มหากบแต่เช้าแล้ว
นี่หยัง
แม่ให้ลูกซุมื้อนี่บ่แม่นดอก
นี่นะครับ
ลูกให้แม่เพิ่นว่า
เป็นบุญเหลือเกินนะครับ ที่มาบวชตั้งแต่หนุ่มนะครับ ก็เลยไม่ได้ลำบากเรื่องนี้นะครับนี่ <laughs> นะครับ คุยสักนิดหน่อยนะครับเนี่ย ที่โรงครัววัดบ้านเก่าบ่อแต่เช้าๆ นะครับ โยมก็มาแต่เช้าๆ นะครับนี่